เทคนิคที่ทำให้คลิปวิดีโอคุณเป็นไวรัลง่ายที่สุดครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ คุณก็สามารถทำได้ครับคำว่าไวรัลคลิปเนี่ยมันไม่ได้จำกัดใช่ไหมครับว่าต้องเป็นมือใหม่หรือมือเก่า หรือคนที่ทำมานานๆแล้วไม่จำเป็นครับ มันอยู่ที่คุณเนี่ยทำมากพอหรือเปล่า ปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพทำปริมาณให้เยอะก่อน ตอนที่โอป้าสร้างตัวตนมานะครับโอป้าก็เน้นปริมาณปริมาณปริมาณ พอเราทำมากพอมันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่า การที่เราเลือกได้ว่าอะไรใช่ อะไรไม่ใช่ คอนเทนต์นี้ทำแล้วไม่มีคนดู เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ไม่ต้องทำ อันนี้ทำแล้วมีคนดูเยอะ โอเค เราจะ get ด้วยตัวเองเลยครับว่า เออว่ะ มันใช่ ถ้าเราพูดแบบนี้เฮ้ย คนชอบ งั้นเดี๋ยวเราทำคลิปแบบนี้อีก ถ้าเราทำคลิปแบบนี้ไม่มีคนดู เฮ้ย ไม่ทำคลิปแบบนี้แล้ว แน่นอนครับ พอปริมาณมันมากพอ คุณภาพจะตามมาครับ เพราะตอนที่โอป้าทำก็เน้นปริมาณมาก่อน ทำเยอะจนรู้ว่า A ใช่ B ไม่ใช่ C ไม่ใช่ จากนั้นเมื่ออันไหนมันใช่ พัฒนาให้มันดีขึ้น เช่น มันมีคลิปของโอป้าที่เอามาทำนะครับ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตมนุษย์เงินเดือน แล้วก็มาเล่าว่าเราปลดหนี้ได้ยังไง ปรากฏว่าคลิปนั้นเป็นคลิปไวรัลแรกของ TikTok เลยครับทำให้โอป้าอ๋อ คนชอบให้เราหักมุมแบบนี้ พอต่อมาโอป้าก็เลยลอง test ครับ ไปทำคลิปต่อไปเป็นคลิปหักมุม ปรากฏว่าคนชอบมาก เออว่ะ ถ้าฉันหักมุมแบบนี้คนชอบ แสดงว่าวันนี้คนชอบเรื่องแบบนี้ แล้วหักมุมแบบนี้ เราก็ทำคลิปแบบนั้นบ่อยๆทำให้มีหลายคลิปเนี่ยที่เป็นไวรัลในช่วงที่แบบ พอมันเป็นไวรัลอ่ะ เรารู้เราจับทางได้อ่ะ คือคุณจะจับทางมันได้นะครับว่าแบบไหนไวรัลก็ต่อเมื่อคุณ test คอนเทนต์ไปเยอะๆ แต่ไม่ใช่การอาโมนะ การ test คอนเทนต์คือโอเค วันนี้คุณสอนสร้างตัวตน แล้วคุณพูดแบบนี้คนไม่ชอบ แต่พอคุณยกตัวอย่างคนอาจจะชอบ หรือคุณยกตัวอย่างคนไม่ชอบ อันนี้เดี๋ยวคุณจะรู้ได้โดยสัญชาตญาณครับ มันเป็นเหมือนกับไหวพริบปฏิภาณเราอะนะพี่นะ เพราะฉะนั้นเน้นปริมาณก่อน คุณภาพจึงตามมา จากนั้นจึงรู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพิมพ์พร้อมกันใต้คอมเมนต์ครับ ฉันเน้นปริมาณ พิมพ์เลยครับ